กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องมาทุกคนทุกคนสมองสบอนเด้อที่เข้ามารับชมสองสาวบัวไล สวัสดี เอฟ ซี ว่าฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าอยู่ต่างประเทศยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวไลคือเก่าพี่น้องนะ วันนี้เฮากะ มา เงินสาวจ่อยพี่น้อง มาเอา ข้าวต้มมาฝาก แล้วเฮาเอาเฮามาเวียกในน้อยหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะมาเบิ่งมาชมว่าเพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะ มาหอดเทือนสาวจ่อย ป้าดห้องน้ำเพิ่นน่ะนะ เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังเฮ้ย
เอาตัวเก่ายัง
ฮะเป็นหยัง
สบายดีพี่น้อง
อืม โอ้เจกับเราจะบอกจังหาหาอยู่ร้านบ่เห็น
มากกับมาคือกัน
บ่
เรียกแล้วอะไรก็เลยมาปิ้งไก่ยังแล้วแล้วนะ
แล้วก็มา
มา
จะบอกจังเฮ็ดปิ้งไก่
งานแกงเอง
เพิ่นเฮ็ดหยังเก่ง
เตรียม
มาเล่นน้ำซอสจ่อย
นางแกง
ของน้ำนางพี่น้องเอ้ย สิแล้วอะไรได้พี่น้อง
กำลังว่าสิพากันย่างทั่ว
ใหญ่ไปใส่
อยู่ฝั่งนี้
อืม ว่าสิใหญ่ครัว
เอา เนี่ย
โอ้
ปลาคือหอมใช่เนาะ
น้องแกงเห็ดปวกวะ
เฮ็ดได้จักมื้ออะไรเนี่ยสองมื้อเลยเนาะสองมื้อนี้เนาะ
เอาคือก่อเป็นหลอก
อืมพี่น้อง
ลงไป
นี่มองยังไง
หอมเด้
ก็สร้างเป็นตลาดเนาะ
ปวกเด้ ชิมด้วยบาทนี้เฮ้ย
เออเฮ็ดทอใหญ่เลยเนาะ สบายดี
ที่ขาดยังไง
เขาคือเฮ็ดสองสองเจ
ต้องมันดูดกลิ่นเนี่ย
อ๋อ แต่มันก็หลวงเลยบ่
แม่นอ่าเพิ่นสิอาจสิเจาะข้างหลุมบ่ไหม มันบ่ได้เจาะบ่
อ่าบ่น่าบอกบ่
อันนี้
เจาะทะลุหากัน
พี่น้อง
เออ
แน่
เจาะกันอยู่จึง
เผ็ดบ่เฮ้ย จะมัก
อันนี้เอาไว้ใส่ถ่าน
อืม
ใส่ถ่านให้จำก่อนอันนี้บ่
เป็นอะไรจางเลยเค็ม พอดีปะ
ใส่ถ่านนี่ก็หลายสอบเติบได้นี่
ใช้น้ำมาถ่านมันพุ่งขึ้นมา
ไหนยังไงอยู่
กันน้ำ
อืม
ถ่านสร้างก็เก่งเนาะไวอยู่แล้วเฮาว่า
อืม แม่น
สองมื้อก็ได้ซ้ำ
มันมื้อนี้ก็ได้หลายเติบอยู่ดอกมื้อนี้ก็ได้
แม่นนี่
สั่งสองคนบ่
ตา
อืมพอดีแล้ว
อืม
อืมเผ็ดพี่เองนะ
อันนั้นเป็นอันตะนางงม
ไปป้วง
ป
ตัวนี้
มาเลย
าด
แทบแล้ว
ป้วงกะ
เอายังใส่เอาเล็กบ่
เป็นแบบมีหูอันอันอันนั้นเองแซ่บมันหอนเอง
เอา
เอ็นลัง
บอกหาลอยก่อนพี่น้อง
อ่า อ่ะ
ยังเคยเห็นยัง
ป้าวันนี้แกงหน่อไม้คือมีแต่หมดใช่ไหม
แต่ว่า
อ้าสาวจ่อยกำลังสีแกงหน่อไม้บ่นี่นะ
แกทำไมไปน้อง
โซซีมือ
โซซีมือ
ฝีมือเองนะ
อืม
มันหมดตลอดเลย
มันก็ได้กันนะ
อืม
หมดพัดมาแต่ใส่ก่อนนะ
อืมอืม
อืม อืมอืม
หน่อไม้แต่พุ่นอะ พี่น้อง มามือนะยังมาทันได้เป็นรูปเป็นร่างยังให้เลือแต่คุมได้แต่ คุดคุมหากันแล้วว่าซะ บัดมามือนี่พาวา ก่อขึ้นเรียบร้อย บ่เกิดมืออื่นก็แล้วแล้วเนาะนี่ เรื่องมือนี้บ่
จะทำแล้วไว้ขาทางยังบ่ได้
<laughs> ขาสร้างยังบ่ได้พี่น้อง ยังรอขาสร้างบ่
หาร้อยบ่มีนะบ่ห้าสิบบ่นี่
โอ้ยโลกมันเปลืองอ่ะ
สองร้อยมันสิพ่อบ่นี่
อ๋อมันเปลืองน้ำอ่างบ่
เนาะค่ะ
อืมทางนี้เพิ่นกำลัง ผสมปูนผสมทรายพี่น้องเอ้ย อืม
มันร้อนหมดใช่ อันนั้น
อืม
ปูนผงหัวใส่เป็น
สองร้อย
จะพอเลาะ
ไป เออราคา
บ่เหลือบ่พอบ่
อาบอกกับสิบ่พอนะ
อ่าบอกก็สิบ่พอเลยได้พี่น้องเอ้ย ขาสร้างก็ยังบ่มีบอกก็ยังสิบ่พอ
ไม่เจอนะลูกนี่ไหนนะเอาหมอนนะลูก
มามื้อนั้นนั้นยังบ่ทันได้เป็นรูปเป็นร่างเมื่อวานเฮาก็บ่ได้มา บัดมื้อนี้พาว่า
อย่าเห็นไว้เป็นได้ก็ได้เด้อ
<laughs> สร้าง สร้างว่าอยากให้แล้วมื้ออื่น
แล้วไว้ก็บ่ได้เงินนะ
<laughs> ว่ามื้อแล้วไว้บ่ได้เงินเพิ่นก็เสียมือมือละแถวมือละแถวซะแหละ ใส่บานประตู อันนี้เอาสังกะสีมาใส่บ่
แม่น
อืม
ขาทั้งกะซีอีกแล้วขาวกกอีกนะคะละจ้า
อืม
ก็พอไปจ่ายนะเบิดแปดพันหนึ่งร้อยเลย
เส้น
อืม แปดพันหนึ่งร้อย
อืม เบิดแปดพันหนึ่งร้อยแล้วพี่น้อง ว้าด
กายงบไปร้อยหนึ่ง
กายงบไปร้อยหนึ่งพี่น้อง เจออกเองว่าซั่น
อ่ากายพยาน้อยหนึ่งน้อยเดียวบอกเป็นยังพี่น้อง
ร้อยหนึ่ง อืม สอยเรือกันไป
ซอยซอย
ก็เขามา
โทรศัพท์เลย
พี่โควิดนั่น
เอา ว้าย
ได้ได้
ทานหมอ กะบ่เฮิงเพิ่นกันแล้วแหล้วพี่น้อง โดยเฉพาะก่อก่อนะบ่เฮิงกันแล้วแต่ว่า เหลือ มุ้งอีกสังกะสอกกะซีอีกพี่น้องเอ้ย หลายอย่าง
บ่พ่อติปลาแดงนะบ้าคิดกูอีหลี
สปิงพี่น้อง
สบายดีพี่น้องมาพูดกินแซ่บ
อืม
อ่า
มื้อนี้มื้อก่อนนะสาวจ่อยแกงหน่อไม้มื้อนี้สาวจ่อยยังแกงหน่อไม้อีก
ซาบุไรมาทำไมแกงทำไม
อืม
มาเถอะได้แกงนั้นเถอะนั่น
ซาบุไรหมักแกงหน่อไม้
อืม ที่แท้จะเฮือดกับแกงหน่อไม้เด้อ
เออ
นี่
ทุกเลยว่าอยากกินข้าว
เรียบร้อยจ้า
ไป หมอบ้านนอก มาแต่สาย
โควิด
โอ้ยอยู่ห่างๆในขณะย่านเด้
ไปจับโควิดตรงนึงนะว่า
อยู่ห่างๆอยู่ห่างๆ
มา มาแต่จอบโควิดพอนะ
มาไปจับโควิด
เป็นอะไรโควิด
สบายดีคือเก่าโควิด
โอ้ย
จากข้าวต้มเนี่ย
หืม
เห็นอีกตาถึง
เจอกัน
ข้าวต้มมาฝากนางกับเมย์
ขอบคุณค่ะ
กับ
เพื่อนเขามาฝากไปนะขอบใจเด้อ
ทีมงาน
ดูติดตามไปพี่น้องตามโบราณพี่น้อง
อร่อย
พี่น้องบ่อยากได้คนติดตามบันไดก็อยากได้แต่ยอดวิวตอนนี้
ฮักเลยเด้อ
จ้า
ขอแต่ยอดวิวคนเบิ่งหลายๆ
เฮ้ยเอาบอก
อืม ตอนนี้กำลังสิตักพี่น้องเอ้ย เอา
เดี๋ยวเพิ่นถ่ายรถเดี๋ยวเฮากินถ่ายในกระตูนเฮาก็สิลา
อืม แกงหน่อไม้สีมือสาวจ่อยพี่น้องเอ้ย
ผมเป็นฝีมือเจกันเรานะคะมื้อนี้ฝีมือ
เจ๊ก็รับเป็นคนตักมันบ่
แม่
เป็นคนเสิร์ฟ แกงส่วน อันคนอัน
อืม
อันนี้ก็
คนเห็ดของน้ำ
คนเห็นห้องน้ำ
สร้างเห็ดของน้ำ
สร้าง
เอาปิ้งหมูมากินกัน
โหมีแกงเห็ดปวกน้ำได้พี่น้องเอ้ย มีแกงเห็ดปวกพร้อม อืม แล้วก็สิแซ่บใส่พี่น้อง โอ้
ล้างบ่วงกันเนาะมีแต่ข้าวข้าวข้างไว้
ป้าด น้องกินข้ามผลได้ปิ้งไก่มา มาสู่อีกได้อพี่น้องเอ้ย
เอาปิ้งหมูมาให้ยายปิ้งเลย ไปให้สร้าง
อีหยังพักอันนี้กินกับแกงหน่อไม้เป็นติ
แซ่บเลยเฮ้ย
ว้าวในหน้าน่ะหลายหลาย
กล่องอะไร
เอ๊ะ
แล้วก็กล่องนะเฮ้ย
เจ้าบ่เคยกิน
ข่าวกันดีกันหลอกสิข่าวกันดีอืม
บ่ โอ้ยมือ ในหน้าน่ะจะซับถิ่ม ลายอีหลีหลอ
แม่
อืม ลายอีหลีหลอมาเด้อพี่น้องหมูจอกินข้าวเฮือซาวจ่อยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าซาบุไรน่ะกินเข้ามา
ร่วมกัน
แต่ว่าดีใจน้ำผลเพิ่นได้ห้องน้ำนะพี่น้องหักใกล้เสียแล้วเลยแหละ
ยังบ่อยากเล่นสร้างแล้วเป็นไร เพราะว่ายังบ่มีเงินจ่าย
ยังบ่มีเงินจ่ายค่าสร้าง อ
ฉันว่าพี่น้องเฮ้ย
ืม
เป็นอย่าง
อืม
เอากินก่อนกินก่อน
บ่าวนั่นให้ให้สาวบัวไลเพิ่นเบิ่งให้พี่น้อง
สบายดี
กวดเบิ่งช่องให้เพราะว่าหลายมื้อเลย สองอาทิตย์แหละเพิ่นผ่านพี่น้องชั่วโมงก็ผ่าน คนก็ผ่านแต่โฆษณาบ่เข้าพี่น้อง ก็เลย
มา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 
ยังบ่ว่างอยู่
อ่ะลุกไปนะ
จาก
ได้มัน
บ่
กล้องเลย
สองอาทิตย์กว่าแล้วเพิ่นว่า
มันเบิดนั่นบ่
กินกินตอนสามมาจากตอนเด้อ ท้องท้องฝากท้อง
กินก่อนสั่งไหน
กินตอนตอนนะฮะแต่เมื่อเฮา เอาคือมีหมดเข่าเนี่ย
กินแล้วเฮาเมื่อได้บ่
อ่า
เฮ้พี่น้องมาฮอนนี่กับสิได้อำลาพัดจากค่ะก็ไลค์ก็แชร์ส่งสาวบัวไลเด้อพี่น้องเด้อ
มีแต่เข่ามีแต่หมดเอาไปไว้ใช้เข่า
คลิปหน้าพบกันใหม่สบายดี
ต่อไปแล้วต่อไป
ไปไว้ไม่ใช้บ่
อย่าลืมฝากช่องเจ๊กะลาวไว้เด้อพี่น้องสาวสาววไลให้ตากล้องให้สาววไลพี่น้อง ขอบคุณขอบ
จ้าจ้า
ก็สาวจอยด้วย ขอบคุณล่วงหน้าพี่น้องไปแล้วพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง